นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ 6 ตอน ภารกิจนี้มีคู่แข่ง เวลาประมาณ 7 นาฬิกา น้ำมนต์และนางพรเดินออกมาที่หน้าบ้าน ในมือช่วยกันถือถาดที่วางพวงมาลัยดอกมะลิ2 พวง โถข้าวสวยและกับข้าว รวมถึงขนมที่ใส่ถุงพลาสติกรัดปากถุงไว้อย่างดี มีไข่พะโล้หมู3ชั้น ปลาสลิดทอดกรอบ และฟักทองแกงบวช ซึ่งทั้งหมดนี้คืออาหารและขนมที่ยิปซีชอบรับประทาน เมื่อพระสงฆ์2รูปเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าสองแม่ลูก พวกเธอก็จัดแจงใส่อาหารคาวหวานที่เตรียมมาลงในบาตรพระ แล้วจึงวางพวงมาลัยปิดท้าย โดยมียิปซีนั่งคุกเข่าพนมมืออยู่ใกล้ๆ และเมื่อถึงเวลาที่พระสงฆ์จะสวดมนต์ให้พร ยมทูตน้อยก็ปรากฏกายขึ้นข้างๆยิปซี หลังจากรับพรจากพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยิปซีก็หันมาพูดกับลูกชายจากอดีตชาติ ท่านน้อย เสร็จภารกิจตามจับวิญญาณเร่ร่อนแล้วหรือคะ ยังหรอกท่าน แค่แวะมาขออนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็จะไปช่วยเขาจับต่อ แค่แวะมาขออนุโมทนาบุญเนี่ยนะ ยิปซีถามเสียงสูง ใช่สิท่าน เราเห็นว่าแม่และน้องสาวฝาแฝดท่านใส่บาตรทุกวัน ทำด้วยความตั้งใจจริง เราเลยหาโอกาสมาขออนุโมทนาบุญด้วย เป็นการเพิ่มบุญไงล่ะ การอนุโมทนาบุญมันได้บุญด้วยหรือคะท่าน ได้สิ อนุโมทนาคือการยินดีตาม เห็นเขาทำบุญ เราก็พลอยปลื้มปิติใจไปกับเขาด้วย ก็ได้บุญด้วยนะ งั้นถ้าฉันคอยไปอนุโมทนากับใครต่อใคร โดยไม่ต้องทำบุญเลย ก็ได้บุญหรือท่าน ได้ แต่ก็ได้ไม่เท่ากับทำบุญด้วยตัวเองหรอกนะ แต่ยังไงก็ได้บุญแน่ๆ ถ้ามีความยินดีกับการทำบุญนั้นๆของเขาจริงๆ ดีจังค่ะ จริงๆ ฉันก็อยากทำบุญเองมากกว่านะคะท่าน อย่างใส่บาตรเนี่ย ฉันก็อยากใส่เอง ไม่ใช่มานั่งดูแต่ทำอะไรไม่ได้แบบนี้ การได้เกิดเป็นมนุษย์ถือว่ามีบุญมากโข เพราะมีโอกาสได้ทำบุญทำกุศลกันทุกวัน แต่ก็ไม่ค่อยจะทำกัน มัวแต่หลงระเริง ไม่สนใจจะเสริมเพิ่มบุญ พอตายแล้วมาสำนึกก็ไม่ทันแล้ว แหมท่านนี่พูดจาไม่ให้กำลังใจกันเลยนะคะ ก็มันจริงนี่นา เราเฝ้ามองดูท่านอยู่ว่าเมื่อไหร่จะหายโศกเศร้าเสียที จนกระทั่งเห็นท่านตายไปต่อหน้าต่อตา เราจึงพาท่านไปหาท่านพญายมไง น่าเสียดายชีวิตจริงๆ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะมีบุญบางอย่างที่วิญญาณอย่างท่านสามารถทำเองได้ อย่างเช่นการเจริญสมาธิภาวนา ให้มันทำบ่อยๆ ประกอบกับการช่วยให้คนทำบุญมากขึ้น ก็จะยิ่งเพิ่มพลังบุญให้ท่านได้ ยิปซีได้ยินดังนั้นก็ยิ้มออกมาทันที จริงสิ แม่เคยสอนให้เธอทำสมาธิตั้งแต่เด็กๆนี่ แต่เธอทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ชอบคิดฟุ้งซ่านไปโน่น ไปเรื่องนี้อยู่เรื่อย คราวนี้ล่ะ หมายมั่นตั้งใจจริง ว่าจะต้องทำสมาธิให้เป็นสมาธิให้ได้ การทำสมาธิของยิปซีคือการไปนั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้เล็กๆของต้นมะม่วงซึ่งปลูกไว้ที่สวนหน้าบ้าน เธอเคยฝันใฝ่อยากจะปีนขึ้นมานั่งเล่นบนนี้แบบนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ไม่กล้าเพราะกลัวตก วันนี้รู้ว่าวิญญาณตนเองไร้น้ำหนัก จึงกระโดดรวดเดียวขึ้นไปนั่งบนกิ่งหนึ่งของต้น รู้สึกดีอกดีใจที่ได้ทำตามความฝันในวัยเยาว์ นั่งได้สักพักก็หลับตาและภาวนาอยู่ในใจ หายใจเข้า พุทหายใจออก โธ เอ๊ะ ก็เราไม่หายใจแล้วจะกำหนดลมหายใจทำไมเนี่ย เอาเป็นว่าท่องพุทโธให้เป็นจังหวะก็แล้วกัน พุทโธ เฮ้อ เมื่อไหร่จะมีลูกค้าเข้ามาสักทีนะ โอ้ยไม่ไม่อย่าฟุ้งซ่าน พุทโธ พุทโธ คิดถึงหมอแทนจัง โอ้ยอะไรกันเนี่ย อย่าวอกแวกสิยิปซี เธอนั่งพูดกับตัวเองในใจ พยายามจะภาวนาอยู่แต่กับคำว่าพุทโธ แต่พอทำได้ไม่นาน หัวสมองมันก็พาไปคิดเรื่องอื่นอยู่ร่ำไป เธอทดท้อใจคิดว่าวันนี้คงต้องเลิกทำ เอาไว้วันหลังค่อยลองใหม่ จึงลืมตาขึ้น แล้วก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความดีใจ เมื่อเห็นคนที่มายืนอยู่หน้าบ้าน วุฒ ชายหนุ่มหน้าตาสะอาดสะอ้าน ใส่แว่นกรอบบาง ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กำลังยืนชะเง้อเข้าไปในตัวบ้าน ต่อเมื่อเห็นหญิงสาวร่างระโหงเดินออกมา ก็ฉีกยิ้มกว้างให้ทันที น้ำมนต์ฉันมาเยี่ยม เข้ามาก่อนสิวุฒ น้ำมนต์เชื้อเชิญอย่างเต็มใจ ขอโทษนะ ที่ไปช่วยงานสวดได้แค่4 วัน เขาพูด พลางเดินเคียงข้างเธอมุ่งหน้าเข้าตัวบ้าน โธ่ ขอโทษแล้วขอโทษอีกนะวุฒ ก็เธอต้องไปสัมมนาของมหาวิทยาลัยนี่ ไม่เป็นไรหรอก ฉันกับแม่ทำกันได้ ก็ฉันอยากมาช่วยทุกวันนี่ แล้วแม่เป็นไงบ้าง ทำใจได้หรือยัง ก็ เธออยากเล่าให้เขาฟังว่าสภาพจิตใจแม่ดีขึ้นมากแล้ว หลังจากรู้ว่าเธอติดต่อกับยิปซีได้ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเชื่อเรื่องลี้ลับนี้หรือไม่ จึงตัดสินใจไม่เล่าดีกว่า ดีขึ้นมากแล้วล่ะ ขอบใจนะ เห็นติดป้ายว่าเปิดสำนักแล้ว มีลูกค้าเข้ามาบ้างหรือยัง มีคนเดียวเมื่อวานนี้ ช่วงแรกๆที่ปิดสำนักก็ยังมีลูกค้าโทรมาถามเรื่อยๆนะ ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ แต่พอปิดมาได้สักพักก็ไม่มีใครโทรมาถามแล้ว วันก่อนฉันโทรไปแจ้งลูกค้าประจำว่าสำนักเปิดให้บริการใหม่แล้ว ส่วนใหญ่เขาก็ถามกันว่าใครจะเป็นคนดู พอบอกว่าฉันจะดูเอง พวกเขาก็เงียบๆกันไป คงไม่เชื่อว่าฉันจะดูได้น่ะ แล้วเธอดูไพ่เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อก่อนไม่เห็นสนใจ ก็เพิ่งฝึกน่ะ ไม่งั้นใครจะดูล่ะ แม่ก็ยังไม่แข็งแรงเลย เธอก็ตอบตะกุกตะกัก เพราะจะว่าดูเป็นก็คงไม่ใช่ เนื่องจากยังไม่ได้ไปเรียนอย่างจริงจัง มีแต่เอาตำรามาศึกษาเอง และได้ยิปซีช่วยสอนให้บ้างก็เท่านั้น แต่ที่เปิดสำนักแล้วก็เพราะเชื่อว่ายิปซีจะช่วยเธอดูไพ่ให้ลูกค้าได้ แต่เธอบอกเรื่องนี้กับวัยวุฒิไม่ได้ ต้องใจเย็นๆนะน้ำมนต์ตอนยิปซีดูใหม่ๆคนก็ไม่ค่อยเชื่อถือ แต่พอเขาเห็นแล้วว่าแม่น เขาก็กลับมาอีก ต้องรอให้เขามาลองดูกับเธอสักครั้ง วัยวุฒิรู้เรื่องราวความเป็นไปของครอบครัวน้ำมนต์เป็นอย่างดี เนื่องจากไปมาหาสู่ที่บ้านเธอมาตลอด6 ปีที่รู้จักกัน เขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของสองสาวฝาแฝด ต่อเมื่อเรียนจบก็ไปทำงานเป็นผู้ช่วยอาจารย์ พร้อมกับเรียนต่อไปด้วย หลังจากสำเร็จศึกษาปริญญาโท ก็ได้รับบรรจุเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แม้จะมีงานสอนมากมาย ทั้งสอนประจำและสอนพิเศษ แต่เขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาที่บ้านนี้เสมอ ซึ่งนั่นเป็นเพราะว่าเขาอยากให้แฝดผู้น้องรับรู้ถึงความรู้สึกดีๆที่เขามีให้ โดยมีแฝดผู้พี่เป็นกองหนุน โถวุฒิ ฉันสงสารเธอจัง จีบน้ำมนต์มาตั้งนานหลายปี จนคนอื่นเขาถอยทับกันไปหมดแล้ว แต่เธอก็ยังพยายามอยู่ สู้ต่อไปนะเพื่อน ยิปซีมองตามหลังเขาไป พร้อมกับพูดให้กำลังใจ โดยที่เขาไม่ได้ยิน เอียด รถสปอร์ตสีดำขับมาอย่างรวดเร็ว แล้วจอดอย่างกระทันหัน ทำให้ยางรถสีกับพื้นถนนจนเกิดเป็นเสียงดังขึ้น จากนั้นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ก็ก้าวลงจากรถ พร้อมกับบ่นกับตัวเองอย่างเสียอารมณ์ เบื่อโว้ย 10 โมงกว่าแล้ว รถยังติดอยู่ได้ อุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้า ดันต้องมานั่งอยู่บนรถตั้ง2 ชั่วโมง อารมณ์ไม่ดี เพราะการตื่นเช้าไม่ใช่วิสัยของเขาเลย เมื่อคืนก็ไปเที่ยวมาเสียดึก แต่ก็ยอมตื่น เพราะอยากเห็นหน้าขาวนวลเนียน ปากนิดจมูกหน่อย แต่ในตาเศร้าของผู้หญิงที่ทำให้เขาฝันถึงแทบทุกคืน ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกที่วัดในวันนั้น น้อยขับมาซะเร็วเลยไอ้ขี้ฟ้อง ใจร้อนแบบนี้น้ำมนต์ไม่ชอบหรอก สู้วุฒิก็ไม่ได้สักนิด ชิ ยิปซีพูด พลางเดินตามหลังเขาเข้าไปในบ้าน โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ